ข่าวเด็ด789 สายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยคว้ายอดมวยสยามกีฬาอวอร์ดเมื่อวันพุธที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาณโรงละครอักษราบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตได้จัดงานประกาศรางวัลเกียรติยศให้แก่คนกีฬาสยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่ 13 โดยตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมได้รับรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมตามคาดพร้อมกับเงินรางวัล 50,000 บาทและรางวัลต่อไปคือยอดมวยถ้วยพระราชทานตะวันฉายจะได้หรือไม่ได้แฟนมวยรอติดตามซอเอฝากถึงแฟนมวยรถถังชกในไทยต้องรีบดูซอเอจิตเมืองนนท์กล่าวเปิดใจผ่านสื่อถึงรถถังจิตเมืองนนท์นักชกในสังกัดของตนที่จะมีคิวขึ้นชกรีแมตช์อีกครั้งกับคู่ปรับเก่าชาวฟ้าทอแสงเทียนน้อยในศึกจิตเมืองนนท์7 มีนาคมนี้แฟนมวยต้องรีบไปตีตั๋วดูเพราะรถถังแทบจะไม่มีคิวชกในประเทศไทยแล้วล่าสุดไปชกที่ต่างประเทศได้ค่าตัวขั้นต่ำ1 ล้านบาท limit สูงสุดถึง3 ล้านบาทกันเลยทีเดียวเสี่ยเนายาหอมเดชชัยยาดับโยธินเสี่ยเนาวิรัตวชิรารัตนวงศ์ยาหอมทางด้านเดชชัยยาเพชรยินดีคาเดมี่หากเอาชนะโยธิน FA กรุ๊ปลงมาได้ในศึกมวยไทยราชดำเนินบวกศึกเพชรยินดีในวันที่ 21 มีนาคมนี้ไฟหน้ารับค่าตัวเงินแสนทันทีแต่อย่างไรก็ดียอมรับไม่ใช่งานง่ายแน่เนื่องจากเดชยาได้เปลี่ยนน้ำหนัก 2.5 ปอนด์ก็จริงแต่ก็ยังมองว่าเป็นรองโยธินอยู่พอสมควรช่อง 3 SD ช่อง 28 ถ่ายทอดสดในเวลา 20:30 น.เป็นต้นไป ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน